บิดยับขนาดนี้จะเรียกว่าดีได้ยังไง สวัสดีครับเจอพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
และวันนี้เราอยู่กับการคุยหนังนั่นเอง
อืม
มีเรื่องหนึ่งเว้ยที่อยากจะชวนคุยมากๆ
อ่ะ
มาสักพักแล้ว เพราะว่ามันเป็นกระแสของหนัง Omniscient Reader
อ่ะ
ที่มันบิดยับมาก เสียจนแบบ โอ้โห แฟนๆ ของนิยายและแฟนๆ มันทวาอย่างพี่กรีดร้องสำหรับพี่เป็นคนอ่านมันทวาอย่างเดียวนะ ไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้น แต่คือรู้เลยว่าเชี่ยนี่มึงเป็นใครเนี่ย <laughs> ใช้คำนี้เลยว่ามึงเป็นใครเนี่ยพระเอกนี่บิดไม่เหลือซากหลายตัวละครก็เปลี่ยนไปเยอะ
อืม
พี่ก็เลยอยากชวนคุยหนังหลาย ๆ เรื่องในโลกภาพยนตร์ของเราเนี่ย หรือว่าแม้แต่ซีรีส์นะ
อืม
มันมีการปรับแก้แก้ไขและเรื่องไหนบ้างเป็นยังไงบ้าง มากน้อยแค่ไหน ตรงกลางของมันคืออะไร
อืม
วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ มา ก่อนเลยขอเริ่มประเด็น เท่าที่พี่ไปหาข้อมูลมานะ พี่รู้สึกว่าความจริงแล้วเรื่องการดัดแปลงอะไรพวกนี้มีใหญ่ ๆ เลยนะ ประมาณ สี่ แบบ ขอพูดเลยว่า สี่ แบบ แบบแรกเนี่ยคือเอามาแค่ประมาณชื่อเรื่อง และโครงเรื่อง แต่ตัวละครเนี่ย reset ใหม่หมด
อืม
อืม คือต้องบอกก่อนว่ามีมาทั้งจากนิยาย การ์ตูน หรือแม้แต่เรื่องสั้น หรือบางทีเอามาจากเรื่องจริง
อืม อ่ะ
มันมีได้มากมายหลากหลายแบบ ส่วนจะดัดแปลงมากน้อยไงก็แล้วแต่ ส่วนเรื่องเอามาแค่ชื่อและโครงและตัวละครใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่เห็นจะไม่ค่อยมีปัญหา ยกตัวอย่างเช่นกับพวกแบบ Edge of Tomorrow
อ่ะอันนี้ชัดเลย
อ่า
อ่ะก็คือเอาแค่คอนเซปต์มาด้วยซ้ำเพราะชื่อมันก็เปลี่ยน
อ่าชื่อมันเปลี่ยน คือมันเปลี่ยนใหม่หมด เออจำได้ว่าชื่อของญี่ปุ่นจะเป็นชื่ออะไรนะ
อืม All you need is kill
All You Need Is Kill สิ่งที่มึงต้องการก็คือการฆ่าเออ
อ๋อ
โอ้แต่ชื่อมึงไม่ไม่ไม่ค่อยสื่อ แต่ความจริง Edge of Tomorrow ก็ไม่สื่อนะ
ไม่สื่อ
มันไม่ชื่อเรื่องนี่มันไม่เคยสื่ออะไรกันเลย
มันมันเปลี่ยนชื่อบ่อยอะแล้วมันมีชื่ออีกอันหนึ่งคือ Live Die Repeat
เอออันนี้พอได้อยู่
อันเนี้ยสื่อเลย
อันนี้สื่ออยู่ อันนี้สื่ออยู่ แต่คือส่วนใหญ่แล้วพวกที่เอามาแค่ชื่อและโครงเรื่องเนี่ย จะไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
เออเพราะว่ามันจะกลายเป็นการตีความใหม่ไปเลย
อ่ะใช่ใช่
ส่วนไหนพวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหา
อะอย่างญี่ปุ่นเนี้ยมัน dark มันจริงจังอะไรเงี้ยอย่างไอ All You Need Kill dark จริงจังแล้วก็ใส่ความเป็นญี่ปุ่นสูงมากแต่พอมาเป็นแบบเวอร์ชันฮอลลีวูดก็ทำให้มันดูแบบดูง่ายขึ้นเป็นใส่ความแอคชั่นมากขึ้น
ก็เน้นสนุก
อืม
เป็นหนังบล็อกบัสเตอร์เป็นหนังป๊อปคอร์นไปแทน
ใช่
หรืออย่าง R Resident Evil
อืม
Resident Evil นี่ก็เอามาแค่ชื่อ ความจริงก็คือเอามาแค่ชื่อกับซอมบี้นั่นแหละ
น่ะ
แล้วก็อ่ะกูให้อีกอันหนึ่งกูให้ Umbrella มาด้วย
อัมเบร่าพวกไวรัสชื่อไวรัสต่าง
อ่า บริษัทที่แม่งมีเงินอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องโง่ด้วย
ๆอืม
มึงทำเชี่ยอะไรไม่เคยดีเลย
ใช่
ทำอะไรไม่เคยดี
ส่วนพวกตัวละครในเกมที่มาเรียกว่า Easter egg แล้วกัน
มันมาแบบขอไปทีมากกว่า
อ่า มีจิวอะพอโอเคอยู่
โอ้ยจิวดีมากจิว
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่แล้ว Resident Evil ก็เป็นแค่หนังอวดเมียเฉยๆเป็นหลักหนังอวดเมียเป็นหลัก
อ่ะ
แต่ก็นั่นแหละ คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก เพราะว่ามันพูดอะไรไม่ได้เขาบอกเขาตีความใหม่เลยทั้งชื่อทั้งอะไรไม่มีอะไรเหมือนเดิม
อ่ะ
อ่าแต่ส่วนใหญ่มันจะออกไปทิศทางว่าชอบหรือไม่ชอบเลยซะมากกว่า
ใช่
เพราะว่ามันก็ไม่ต่างอะไรจากเรื่องใหม่ไปเลยอย่างที่สองมาชัดๆเลยก็คืออย่างที่เป็นประเด็นและมีปัญหามากที่สุด
อืม
อย่างการที่เอาของเดิมมาหมดเลยนะโครงเรื่องก็แบบเดิมชื่อก็เดิมมักจะบิดตัวละครเลย
อ่ะจะบิดนิสัยตัวละครไป
บิดนิสัยตัวละครหรือเนื้อเรื่องบางส่วนที่สำคัญสำคัญ
อืม
อันนี้จะมีปัญหาเยอะมากซึ่งอันนี้ก็เกิดขึ้นกับไอ้ Omniscient Reader เรียบร้อย
อ่ะ
ที่หลายๆคนต่างกรีดร้องแฟนนิยายเนี่ยที่นั่งอ่านคอมเมนต์ช่องเรามีแต่คนแบบอืมกูไม่ไหวแล้วนะเออซึ่งความจริงส่วนตัวแล้ว Omniscient Reader พี่มองว่าหนังมันโอเค
อืม
หนังมันโอเคใช้ได้เลยแต่ว่าย้อนอย่างว่ามันบิดไปมาก
อืม
มากจริงๆคือตัวละครหลายตัวละครที่บิดไปพี่พอรับได้แต่พี่เกลียดพระเอกสุดแล้ว
อ่ะ
เพราะพี่รู้สึกว่าพี่ตามเรื่องเนี้ยเพราะว่าลักษณะนิสัยของพระเอกเออลักษณะนิสัยของพระเอกคือแบบมันคูลอ่ะไอ้เหี้ยคนมันคูลๆเท่ๆฉลาดฉลาดนินิสัยพระเอกเนี่ยสมัยนี้จะเหมือนกับพวกนิยายจีนสมัยก่อน ซึ่งสมัยนี้ก็ยังเป็นอยู่นะเจ้าเล่ห์ เจ้าเล่ห์เพทุบายแล้วก็เก๋าๆปากดีหน่อยแต่ว่านั่นแหละพอออกมาแล้วมันกลับกลายเป็นว่ากลายเป็นพระเอกติ่มไปแทน
อืม อืม
ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ่ะ
และหลายๆคนก็กรีดร้องค่อนข้างมากมันเอง
อืม แต่กรณีคล้ายๆกันน่ะจะมีอีกอีกขอยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่แบบบิดจากนิยายแบบยับยับแต่ออกมาโคตร work ก็คือเรื่อง
อืม
Jurassic Park
อืมได้ไงบ้าง
เพราะอันเนี้ยจากต้นฉบับมันคือนิยายของไมเคิลคลินตัน ก็คือไอตัวต้นฉบับเนี่ยมัน dark มันดิบมันเถื่อนแล้วก็แบบคำหยาบความรุนแรงนี่คือสูงมาก
ไม่ไม่ก็มันก็ถูกป่ะ Jurassic Park มันคือหนังไดโนเสาร์แดกคน
ใช่
มันไม่ควรที่จะออกมาสดใสสีพาสเทลแบบที่เราดูดูกันอ่ะเออคือลองนึกภาพด้วยคอนเซปต์ของหนังคือไดโนเสาร์ออกมาไล่แดกคน
อืม อืม
แล้วทำไมกลายเป็นหนัง พี จี สิบสาม ให้เด็กดูได้วะกูก็งงเหมือนกัน
ใช่ พอตัดมาหลังเนี้ยก็คือพี่สปิลเบิร์กแกลดเนื้อหาจากนิยายเหลือประมาณ
การแดกกระแดกคนลดน้อยลง
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้น ก็คือแกเอาแค่ฉากที่แกชอบ
แทบจะบิดไม่เหลือซากแล้วเออแทบบิดเอามาแค่หัวใจของมัน
อ่ะ ใช่ใช่
แค่คอของมัน
แล้วก็ลักษณะตัวละครเนี่ยก็บิดยับอย่างไอ้ด็อกเตอร์อลันแกนอย่างเงี้ยก็คือจากไอ้ตัวของนิยายก็คือเป็นแบบคุณพ่อแบบรักเด็กมาก
อ่า
อ่ะแต่ของในหนังก็จะเห็นว่าตอนแรกแม่งเกลียดเด็ก
อ่าแต่ว่าพอตัวละครเติบโตขึ้นก็ดูว่าเขาอบอุ่นนะ
อืม ใช่ อ่ะให้มันมันมีพัฒนาการตัวละครไงให้มันดูสงบขึ้นอะไรอย่างนี้หรือว่าจอห์นแฮมมอนด์เองอะไรเงี้ยที่แบบในหนังสือเป็นคนโลภเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่า
เออเขาอบอุ่นนะเขาอบอุ่นนะ ดูชั่วเลย
ดูชั่วเลยแต่ว่าในหนังก็จะแบบตาแก่อบอุ่น
อาตาแก่อบอุ่นคนหนึ่งที่มีความฝัน
ใช่
มีความฝัน
อยากเปิดสวน
เอออยากเปิดสวนกูแค่อยากเปิดสวนนะที่มีไดโนเสาร์แดกคนกูผิดตรงไหนใช่ไหม
อืม ใช่
เอออันนี้ก็ถือว่าบิดออกไปเยอะมาก
อืมหรือแบบเอียนมัลคอมอย่างนี้ก็แบบในหนังสือตายแต่ในหนังก็ได้ไปต่อจนมายันยุค Jurassic World อะไรอย่างนี้
เอียนเอียนมัลคอมเอาความจริงป่ะในภาคแรกมึงก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเท่าไหร่อยู่ดีมันนอนเล่นเฉย
อืม ใช่ใช่แต่ในนิยายมัน dark จริงมันมีแบบไอตัวไดโนเสาร์ไล่กินเด็กอย่างเงี้ย แล้วเด็กโดนจริงๆอ่ะ
เด็กโดนแดกด้วย
เออ
ไม่ได้ฮอลลีวูดให้ไม่ได้
ไม่ได้ให้ได้แค่วิ่งไล่
ให้ฮอลลีวูดให้ไม่ได้เรื่องนี้ฮอลลีวูดให้ไม่ได้
ไล่ได้อย่างเดียวแต่ห้ามทำอันตราย
ถ้าทำร้ายเด็กนี้ต้องเป็นอินเดียเลย
อืม
อินเดียสายนี้ถนัดอินเดียถนัดสายนี้เออแต่อ่ะถ้าอย่างเงี้ยต้นลองคิดดูมึงลองเปรียบเทียบเอ่อ
อ่ะ
Omniscient
อืม
กับ Jurassic Park ดิ อะไรถึงที่ทำให้สองเรื่องเนี้ยคนมันไม่เถียงกันทำไมมันถึง Jurassic Park ถึงไม่มีปัญหา
ผมว่านิยายมันอาจจะไม่ได้ดังมากขนาดนั้น
ก็เป็นไปได้
ใช่ Jurassic Park ส่วนใหญ่ที่คนรู้จักคือรู้จักจากหนังก่อนเลย
อ่าพี่ก็รู้จักจากหนัง
อืม
นิยายพี่ไม่เคยอ่านด้วยซ้ำ
อ่ะ ส่วนใหญ่แบบดูหนังเราค่อยตามไปอ่านนิยายกัน
แล้วมันมีดราม่าไหมแบบคนอ่านนิยายมาด่า
ไม่ค่อยมันอันนี้
หรือว่ามันยังหรือว่ามันยังไม่ถึงยุคอินเทอร์เน็ต
ผมว่ายังมันยังไม่ถึงยุคอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ
เออก็ถ้าลองสลับกันนะสมมติ Jurassic Park
มายุคเนี้ย
นิยายโด่งดัง
อ่ะ
แล้วมาทำหนังกูว่าไม่เหลือ
จริงอันนี้จริง
กูว่าไม่เหลือกูว่าไม่เหลือแน่นอน
แต่ว่าตอน Jurassic Park มันเรียกว่ามันเหมือนแบบเขาเรียกว่าโชว์ความเวทมนต์ของภาพยนตร์อ่ะอ่าตอนนั้นมันคือแบบจะเถียงก็ด่าครับ
อ่า เออยาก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 
แบบ อืมน้ำท่วมปากอ่ะ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องบิดตัวละครนะยังไงกูต้อง list ไว้ไว้ The Batman ยังไงล่ะ
<laughs>
The Batman เนี่ยขอด่าหน่อยคือ
อืม
The Batman เป็นหนังที่ดีสนุกสืบสวนสอบสวนเป็นแบทแมนเรื่องแรกเลยนะที่สืบสวนสอบสวนได้เยอะขนาดนี้
อ่ะ
แต่นิสัยตัวละครเนี่ยแม่งหลุดไปไกล เออหลายคนบอกว่าเอ้ยมันเพิ่งเป็นแบทแมนได้ไม่กี่ปีแต่กูถามจริงๆ คือ swag บรูซเวนมันเป็นแบบนี้อย่างนั้นเหรอบรูซเวนที่แบบว่าอยากจะเดินไปต่อยใครก็ได้แล้วก็เอาหน้าถลายกับพื้นเป็นหลักอะไรเงี้ย
อืม
คือ swag มันไม่ใช่สำหรับพี่มันถือว่ามันบิดนิสัยตัวละครของ The Batman หรือ Bruce Wayne เยอะเกินไปเหมือนกันเลยอันนี้กูกรีดร้องพี่เม้นไว้ในคอมเมนต์นะในของไอ Omniscient นะว่าเป็นยังไงล่ะเข้าใจความรู้สึกของ The Batman ของผมหรือยัง
อืม
<laughs> มีคนมาเม้นบอกแจ่มแจ้งเลยค่ะ
อ่ะ
<laughs> อย่างนั้นเลยก็นี่แหละมันเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะที่รู้สึกว่ามันทำให้แฟนๆไม่ชอบ
อืม
การบิดตัวละครเล็กน้อยเหมือนประมาณว่าบอกว่าเฮ้ยเนี่ยกูจะทำให้ตรงนะ แต่สุดท้ายแล้วกลับบิดตัวละครที่พวกเขาหลงรักหรืออีกอย่างหนึ่งอ่ะยกตัวอย่าง The Batman Dragon Ball Evolution อย่างเงี้ย
อืม
ก็เหมือนกัน
อ่ะตัวละครมาครบนะ
ตัวละครมาครบ
ตัวร้ายก็เป็นพิกโกโลเหมือนเดิม
เออแต่ว่าพวกมึงคือใครเนี่ยพวกมึงคือใครอย่างนั้นเลยเหมือนกันเลยพวกมึงคือใครอันนี้พี่มองว่า
อืม
คนมักจะมีปัญหากับตรงนี้มากที่สุด
อ่ะ
อ่ะแล้วมาถึงประเด็นที่ถกเถียงกันหลายคนชอบพูดถึงประเด็นต่อไปก็คือว่าเหมือนเป๊ะ
อืม
แบบเอาใจแฟนๆเลย
เป๊ะเป๊ะ
ถอดมาเลยแบบถอดมาจากหนังสือถอดมาจากการ์ตูนถอดมาเลย
อืม
อย่างตัวอย่างอย่างชัดเจนที่สุดของยุคนี้ก็น่าจะเป็น How to Train Your Dragon
อ่ะที่เขาบอกว่าแบบฉากต่อฉากซีนต่อซีนเลย
อ่ามาจากแบบเป๊ะๆเลย คุณต้นคิดว่าไง
ผมว่าอันนี้ก็มันก็เหมือนรู้ตลาดว่าอ่ะอยากทำแบบนี้เพราะว่าเวอร์ชันแอนิเมชันมัน work อยู่แล้วอ่ะใส่ไปอย่างนี้เลย
คุณต้นคิดว่ามันสามารถขายได้และออกมาดีได้ถูกไหม
อืมใช่ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเป๊ะขนาดนั้นมันยังมีแบบเพิ่มมิติตัวละครเข้ามาให้มันดูแบบภาพยนตร์มากขึ้นเล็กน้อยอืมที่แบบมันไม่ได้ขัดอะไรอ่ะ
เล็กน้อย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  แต่ว่าถ้าถามว่าแล้วมันดีไหม
สำหรับผมผมมองว่าดี
การที่ทำให้เหมือนเป๊ะๆใช่ไหม
อืมมันมันก็เป็นอะไรที่แบบอยากได้แต่แบบอีกมุมหนึ่งก็ อยากดูอะไรให้มันแตกต่างอยู่เหมือนกัน
สำหรับพี่พี่อยู่ที่มุมมองว่าคนที่เขาอยากจะซื้อ
อืม
เขาชอบแบบไหน
อ่ะ
อ่าถ้าสำหรับพี่แบบแฟนๆเงี้ยถ้าสมมติมีเรื่องนึงที่พี่ชอบมากๆแล้วอยากเห็นออกมาให้มันโลดแล่นแบบของจริง เขาก็ต้องอยากเห็นให้มันเหมือนที่สุดป่ะ
น่ะ
เพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่เขาชอบ
อืม
ไม่งั้นกูจะดูเรื่องนี้ทำไมถูกไหมถ้าอยู่ดีมึงมาจะมาบิดนู่นแก้นู่นแก้นี่เยอะแยะหลายๆคนเขาคิดนะก็แล้วกูจะมาดูเรื่องนี้ทำไม
น่ะ อืม
ถูกไหมเออบางบางทีบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันจะได้เติมเสริมแต่งถ้าใครอยากดูของเก่าก็กลับไปดูของเก่าสิเอ้าก็กูอยากดูในรูปแบบนี้อ่ะเออแต่ก็อยากดูของแบบเหมือนเดิมอ่ะที่บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด เออแต่อยู่ที่ว่าคนซื้อเขาอยากจะซื้อแบบไหนคนกินเอาคนกินอยากจะกินรสชาติแบบไหนแล้วแหละแล้วแต่คนว่าจะชอบไม่ชอบไปว่ากันไม่ได้หรอกไปไปว่ากันไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมติทำมาขายแล้วคนส่วนใหญ่ไม่ชอบยังไงสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ตายไปเอง
อ่ะ อืม อ่ะ
อืมมันอย่างนั้นอยู่แล้วถ้าอย่างเหมือนก็เพอร์ซี่แจ็คสัน
ไอซีรีส์
ซีรีส์ส้นตีนมากบอกให้
อันนั้นเหมือนเกิน
มึงแก้บ้างเถอะเอาความจริงคือกูติดตั้งแต่แค่ตัวละครละ
อืม
เออกูกูรับไม่ได้นะเบสกูเป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากพอลองดูว่ารู้สึกว่ามันน่าเบื่อ
อ่ะ
มันมันทำมาเหมือนหนังสือจริงแต่หนังสือมันปล่อยให้จินตนาการโลดแล่นแล้วก็ค่อยๆค่อยๆไต่อันดับแต่คือพอมันมาทำเป็นซีรีส์แล้วมึงทำแบบ ไอ้เหี้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงคือจะมีบรรยายในหัวแบบในหนังสือแล้วอ่ะ
อ่ะ
คือกูเลยรู้สึกว่ามันน่าเบื่อไว้แล้วว่า
อืม
มันไม่มีการรวบรัดตัดตอนอะไรพอดูแล้วอ๋อกูยอมแพ้แล้วไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วมึงจะสนุกกี่โมงเนี่ยเหมือนประมาณว่าคนมาเดินต่อบทกันให้มึงฟังอ่ะพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออมันต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขบ้างถ้าเกิดเราทำออกมาแล้วมันยังไม่พร้อมที่จะเป็น
อ่ะ
ซีรีส์หรือภาพยนตร์อ่ะมันก็ต้องมีการแก้ไขบ้างอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะเป็นคำถามที่ผู้กำกับอะไรพวกนี้เขาต้องหาคำตอบให้ได้ว่า
อืม
ทำออกมาเหมือนเป๊ะแล้วมันเหี้ยล่ะ
อ่ะ
เออถ้าทำมาเหมือนเป๊ะแล้วมันเหี้ยล่ะจะทำยังไงเอออันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าอย่างไอ้เรื่อง Omniscient Reader พี่กำลังนึกย้อนกลับไปเว้ยว่าถ้าทำให้เหมือนในหนังสือหรือว่าทำให้เหมือนในการ์ตูนอะ ยากเหมือนกันนะคือยากที่จะทำให้จบภายในภาคเดียว
อืม
ยากที่จะทำให้มันสนุกด้วยภายในภาคเดียวมันจะกลายไปว่าเหมือนแบบแค่ปูแค่เล่าแค่นิสัยตัวละครหลายๆอย่างมันยังไม่ทันถึงจุดพีคเลย
อ่ะ
จบแล้ว
อืม
เออจบแล้วไอ้เหี้ยไม่ถึงไหนเลยจบแล้วเหมือนกับนิสัยตัวพระเอกที่พี่บอกว่ามันเปลี่ยนได้โอเคเพราะว่าในการ์ตูนอ่ะมันมีอีเวนต์มันมีนู่นมีนี่แล้วก็ค่อยไต่ระดับนิสัยตัวละครขึ้นไป
อืม
แต่ในหนังมันไม่มีเวลาขนาดนั้น
น่ะ
หนังมันต้องแบบไอ้เชี่ยกูต้องโยนปมให้พระเอกนะวะ
เอา เอาให้อยู่ในเวลาเท่านี้
เออกูต้องรีบโยนปมให้มันมันต้องมีปมเหี้ยอะไรสักอย่างอ่ะ
อืม
ในเหตุการณ์เนี้ยในอีเวนต์เนี้ย
อ่ะ ก็หนังมันจะได้ดูสนุกอ่ะ
เออไม่งั้นถ้าเกิดมันโยนไปตามปกติมันจะแบบ เชี่ยมันบางอย่างวะเออเพราะว่าในในมันฮวาหรือในนิยายมันใช้เวลาปูและ
อืม
set up ค่อนข้างเยอะ จะทำยังไงให้สนุกได้ภายในสองชั่วโมงนี่คือคำถามต่างหากเออ
อืม
อ่ะแต่ก่อนที่จะไปเรื่องต่อไปแวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่อืมกลิ่นหอมสดชื่นจริงๆนี่มันกลิ่นทรายแมวเต้าหู้ Tinkerbell นี่หว่า เจ้านายสบายตัวสุดๆไม่มีฝุ่นฟุ้งไม่ติดอุ้งเท้าเติมความสะดวกให้เหล่าทาสจับตัวเป็นก้อนเร็วก้อนแน่นไม่แตกง่ายโอ้โหเทลงชักโครกได้ด้วยผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากถั่วลันเตาและวัตถุดิบระดับ food grade แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด S I N S M O V I E หรือ SINSMOVIE ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับใช้โค้ดด้วยนะครับเขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง อย่างสุดท้าย คือการตัดลดแต่งเติมให้เข้ากับหนังที่เราพูดไปเมื่อกี้
อืม
ที่ทำมาได้อย่างดีก็อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์
อ่ะ
ที่แฟนๆด่ากันระเบิดเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าก็ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าหนังมันสนุก
ใช่หนังมันดีโอ้โหไม่งั้นจะสร้างแล้วได้ยันจบเหรอแปดภาคอ่ะ
โอ้ พี่ดูแปดภาค กูมั่นใจเลยว่าแต่ละภาคกูดูไม่ต่ำกว่าสิบรอบ
อืม
แน่นอนเบื่อเบื่อบางปีนะมานั่งดูเล่นเออ
ใช่ดูช่วงคริสต์มาสนะอะไรอย่างงี้
เออ มันเป็นหนังอมตะไปแล้ว
อืม
หรือว่าอ่ะแฮร์รี่แล้วก็มี The Lord of the Ring
อ่ะแล้วก็มีแบบดราม่าเหมือนกันว่ามันไม่ตรง
โอ้โห แฟนด่ากันขมเลย
ใช่แต่ก็ต้องยอมรับว่าหนังไม่สนุกจริงและดีจริงได้ออสการ์มาเต็มอ่ะ
ดีจริง แต่ว่าหนังมันแค่นี้ก็ยาวแล้วนะ
ใช่ก็มหากาพย์แล้วนะ
คือหลายๆที่อ่ะมันต้องตัดต้องลด
อืม
ให้เข้ากับภาพยนตร์มาก
อ่ะ
คือเข้าใจแหละว่ายังไงยังไงแต่ว่ามันอยู่ที่ผู้กำกับเรื่องไงว่าเขาจะหยิบส่วนไหนเข้ามาและหยิบส่วนไหนออกไป
มา อ่ะ
เพื่อให้หนังของเขามันแบบดูได้ดูสนุก แต่ละคนอาจจะชอบตรงนี้เอ้ยตรงนี้มึงสำคัญมากมึงต้องใส่ไว้แต่ผู้กำกับอาจจะไม่ได้มองแบบนี้
อืม
หรืออาจจะมีปัญหาภายในมีเรื่องทุนมีเรื่องโครงเรื่องที่เขาคิดว่าเขาต้องแก้แล้วก็เลยต้องหยิบส่วนนี้ออกไปมันก็อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนมันก็เป็นไปได้มันก็เป็นไปได้มันอยู่ที่ว่าเขาเลือกหยิบตรงไหนตรงใจเราหรือเปล่า
อืม อ่ะ
เออบางทีเขาหยิบตรงนี้มาบางคนอาจจะชอบก็ได้บางทีหยิบตรงนี้ออกบางคนอาจจะไม่ชอบหรือว่าอาจจะชอบก็แล้วแต่พี่ว่าได้หมดตรงใจเหมือนกันได้หมดวันพีซ
อืม
เป็นตัวอย่างที่ดี
อ่ะอันนั้นก็ทำโอเคนะ
อืม
มันตัดช่วงที่มันแบบ <chuckles> เอาทะเล
มันออกทะเลแต่เริ่มแล้วมันออกทะเลตั้งแต่
ช่วงที่มันแบบ
สิบวิแรกแล้ว
ไม่ต้องมีก็ได้อะออกไปเออ
อ่ามันมันตัดหลายช่วงออกอ่าอย่างวันพีซที่เขาเสียดายตรงช่วงซันจิ
อืม
อ่าที่มันจะต้องไป ลบกับไอ้พวกดอนครีก
อ่ะ
อ่ะตัดทิ้งหมด
ตัดทิ้งก็แต่ว่าก็ยังเก็บตัวละครไว้ให้พอเห็นว่ามัน
แถวแถวบ้านกูไม่ต้องมีก็ได้แถวบ้านกูไม่ต้องมีก็ได้
ให้เห็นว่ามัน เรือแตกในแกนไลน์
เออแถวบ้านกูไม่ต้องมีก็ได้แต่นั่นแหละมันก็คือเป็นทางเลือก
อืม
เอออย่างหนึ่งที่แบบเขาจะเลือกไว้อะไรยังไงแต่เห็นป่ะล่ะอย่างสำคัญสำคัญที่เขาชอบกันอย่างแบบไปสู้อารอนอย่างเงี้ย
อ่ะ
สำคัญมากไอ้ซีนสำคัญสำคัญที่นามิร้องไห้อะไรเงี้ย
ใช่ อืมก็ยังเก็บไว้
เออก็ต้องเก็บไว้หลายๆอย่างคือมันอยู่ที่เขาหยิบเลือกเหมือนอย่างซีซั่นสองอ่ะที่พี่บอกว่าเอ้ยมันจะต้องไปเจอพวกคนยักษ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ก็รู้สึกว่ากลัวมันยืดไปบางทีเออเอาคนยักษ์ออกไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาก็บอกเอ้ยคนยักษ์สำคัญมากนะ
อืม อ่ะมันเปิดทางให้เรือไปต่อได้
เออเออ เออสำหรับพี่พี่มองว่ามันอาจจะเปลืองค่า ซี จี เกินไปแล้วก็มันยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องแนะนำตอนนี้จะมาฮบกว่าจะใช้อ่ะมันก็อยู่หลังๆแล้วเออ
เผลอไอ้ภาคหลังๆเปลี่ยนนักแสดงด้วย
เบอร์เผลอมึงจะไปถึงนั่นหรือเปล่า
อ่า
มันจะเจ๊งก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่เลยมองว่าเอ้ย เก็บ ซี จี ไว้ก่อนแล้วก็ไปโฟกัสตรงอื่นก่อนก็ยังได้เออรู้สึกว่าคนยักษ์มันแนะนำหลังๆก็ได้เออยังไม่ต้องรีบนะคือไม่ได้บอกว่ามันไม่สำคัญ
อ่าได้ อืม
มันสำคัญแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเลือก present อะไรตรงไหนยังไง
อืมแต่ผมว่าน่าจะไปถ้าถ้ามันแนะนำมาขนาดเนี้ยก็เนื้อเรื่องน่าจะมีแบบโอกาสไปโฟกัสที่เกาะคนยักษ์อะเยอะอยู่
โอ้ยดูมาแล้วซีซั่นสองอ่ะ
อืม
อยู่ตรงนั้นแหละ
อ่ะ
แม่งอีลุงตรงนั้นกันอยู่ตรงนั้นแหละทั้งซีซั่นอ่ะเอ๊ะ
อืม
ซีซั่นนึงอ่ะอยู่ตรงนั้นแหละ
แต่ว่าไอ้พวกไอ้มิสเตอร์ทีอะไรก็มาแล้ว
มันก็นัวกันอยู่ในนั้นไงเออมันนัวอยู่แล้วเออเพราะคนยักษ์เขาก็
ใช่ก็น่าจะตัวที่นั่นแหละ
cast ออกมาแล้ว
อืม
หล่อเท่
ใช่
หล่อเท่
หล่อเกิน
หล่อเกินหล่อเกินอ่ะไหนคุณต้นลองเห็นหาข้อมูลมาไหนลองพูดให้ฟังหน่อยสิว่าหนังเรื่องไหนที่เขาดัดแปลงอะไรยังไงบ้างอ่ะเป็นสักนิดหน่อยให้เพื่อนๆฟัง
อ่ะ ก็ได้ขอขอเอาเรื่องเดียวแล้วกันเป็นหนังที่แบบดัดแปลงแล้วดัดแปลงอีกก็คือแบบจากนิยายมาเป็นหนังแล้วก็มีหนังว่าดัดแปลงไปต่ออีก reboot แล้ว reboot อีกอ่ะ
ไปเรื่อยๆอ่ะ
ขอยกตัวอย่างอย่างเรื่อง War of the World แล้วกัน
เฮ้ย War of the World ชื่อนี้ทำไมมันคุ้นๆวะเหมือนเพิ่งดูไปหยด
อ่า <laughs> ขอพูดเอาเป็นเวอร์ชันนิยายก่อนแล้วกันเวอร์ชันนิยายเนี่ยเขามีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด โดย เอช จี Wells
ๆอืม
อ่ะซึ่งอันนั้นอะโครงเรื่องต้นฉบับอ่ะมันก็คือเกิดขึ้นในสมัยแบบอังกฤษยุควิกตอเรียเลย ก็คือแล้วก็คือการเล่าเรื่องอาจจะใช้เป็นเหมือนแบบคนบรรยายเหตุการณ์ต่างๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างที่โลกตอนนั้นอะไรอย่างนี้ว่าแบบเออมันมีสิ่งมีชีวิตจากดาวอังคารมาบุกนะแล้วก็แบบมนุษย์ก็แบบพ่ายแพ้อย่างหมดรูปเพราะว่าเอเลี่ยนมันเทคโนโลยีล้ำหน้ามากอะไรมาก
ก็แต่มันเป็นนิยายเก่าตั้งแต่สมัยนู้นเลยฮะ
ใช่ใช่
คนเขียนนี่แต่งตั้งแต่ประมาณไหนนะ
ก็ร้อยกว่าร้อยกว่าปีแล้วอะ
ร้อยกว่าปีมันก็ไม่แปลกใจที่เอเลี่ยนพอไปยุคดูยุคสมัยแล้วเอเลี่ยนมันไม่ได้ดูล้ำสมัยค่ะ
อืม
เทคโนโลยีเราสมัยเนี้ยโหดกว่าแถวแถวเอเลี่ยนแล้วนะเออ แต่ก็นั่นแหละมันเป็นคลาสสิก
อืม ใช่แต่ยุคนั้นเขาก็มีเหมือนธีมที่เขาคงไว้อยู่ว่าเขาต้องการเหมือนเล่นเรื่องแบบอ่า วิจารณ์การแบบล่าอาณานิคมของอังกฤษอะไรพวกนี้ไงเพราะเหมือนเอาเอเลี่ยนพวกเนี้ยมาเป็นเหมือน
ตัวแทนอังกฤษที่ไปล่าอาณานิคมใช่
ใช่ที่มารุกรานใช่ใช่แล้วก็แบบตอนจบเขาให้ตอนจบว่าแบบมนุษย์อะไม่ได้เอาชนะพวกเอเลี่ยนด้วยปัญญาหรืออาวุธใดๆแต่ว่าเอเลี่ยนมันแพ้พ่ายตัวเองก็คือโดนแบบไวรัสเชื้อแบบแบคทีเรียของโลกอะเล่นงานมันตาย
คล้ายๆกับ War of the World ภาคใหม่ปะ
อืม
War of the World ภาคใหม่นะครับบอกไว้นิดนึงพวกเราทำกำลังทำรีวิวอยู่ได้เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มคลิปยาวชั่วโมงนึงอ่ะคิดดูแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวลงวันวันเสาร์อาทิตย์นี้แหละเพื่อนๆรอติดตามมาได้เลยเพราะว่าเรื่องนี้บอกเลยว่าส่วนตัวมากๆส่วนตัวมากๆเป็นการด่าแหลกตั้งแต่เคย
อ่ะ อ่ะ อืม
ทำช่องมาเลย
อ่ะ
อันนี้น่าจะหนักที่สุดแล้วปะ
ใช่
ได้ที่น่าหนักที่สุดแล้วต้นโอ้เดือดเดือดร้อนได้เลยเสาร์อาทิตย์นี้
อ่ะแต่ก่อนจะไปไอปีสองพันยี่สิบห้าเรามาเวอร์ชันหนังที่พัฒนาแล้วก็รู้สึกว่าเสียงตอบรับโอเคกันก็คือ War of the World ปี สองพันห้า ที่ทอมครูซเล่นและก็กำกับโดยสปีลเบิร์ก
อ๋อภาคเด็กกรีด
เด็กกรีดใช่พ่อพ่อพ่อเลี้ยงเดี่ยว
กูจำได้แม่นเลยภาคเด็กกรีด
อ่านั่นแหละก็คือเขาก็มีการปรับเปลี่ยนจากนิยายไปแบบเพราะเยอะเลยแค่เหมือนเก็บธีมแค่ว่าแบบโดนลุกลามเหมือนกันอะไรอย่างงี้
เอาไว้แค่นั้นเองเหรอ
อืมแค่นั้นเองชื่อ
เอาไว้แค่
War of the World เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนจากแบบอังกฤษยุควิกตอเรียเงี้ยเป็นอเมริกายุคหลัง nine one one
อืม
เพราะอันนี้เขามีธีมชัดเจนอยู่
ของในเรื่องอ่ะเข้าใจ
เพราะว่าไอตัวหนังสองพันห้าเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเล่นเกี่ยวกับ วิกฤตจาก nine one one
อืม ก็หลังจากนั้นใช่ไหมหลังจากนั้น
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แบบ ตัวมุมมองเนี้ยจากการเล่าเรื่องจากแบบเป็นคนบรรยายเหตุการณ์ต่างๆก็จะเปลี่ยนแบบแบบถ่ายทอดผ่านมุมมองของพี่ทอมครูซนะกับ
อืม
<laughs> น้องดาโคต้าที่กรีด
เด็กกรีดเด็กกรีดเราโตขึ้นมาสวยให้อภัยได้โตมาสวยให้อภัยได้
เด็กกรีดในเรื่อง ใช่ใช่ อ่ะซึ่งธีมหลักก็คือโลกหลังในวันๆแล้วก็ความเปราะบางของอเมริกาอืมส่วนที่มาจากเอเลี่ยนจากต้นฉบับที่แบบมาจากดาวอังคารมาจากอวกาศอะไรอย่างนี้ก็เป็นเหมือนแบบเครื่องจักรที่มันถูกฝังไว้ใต้ดินมานานก็คือแม่งแม่งมาก่อนหน้าไม่รู้มายังไง
มามาก่อนหน้านี้นานแล้ว
ใช่ใช่ใช่อ่ะส่วนแบบการลุกรานจากต้นฉบับที่มันตรงไปตรงมาว่าแบบมนุษย์ทำอะไรมันไม่ได้เลยสะเทือนอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นแบบเหตุการณ์สะเทือนอารมณ์เหตุการณ์ทุกอย่างเมืองพังพินาศแล้วก็เหมือนเขาเหมือนจะจำลองเหตุการณ์คล้ายๆ nine one one ขึ้นมา
ก็คือพูดง่ายๆก็เล่นในยุคสมัยไหน
อืม
เนื้อเรื่องมันก็จะเปลี่ยนไปประมาณนั้นแหละแต่ว่าตามยุคสมัยตามสไตล์ของเวลา
ใช่ใช่ใช่ อืม อ่าแล้ว ตัวธีมของหนังอะไรเงี้ยส่วนไอของนิยายตอนแรกมันจะเป็นเหมือนวิทยาศาสตร์ปนกับการเสียดสี
อืม
อ่าเสียดสีการล่าในคมอะไรเงี้ยส่วนตัวหนังอะมันเหมือนถ่ายทอดแบบดราม่าครอบครัวแล้วก็ภาพสยองแบบหายนะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันถือว่ามีความสนุกอยู่ตรงที่ว่าเราคนเราอะนะมันเหมือนซาดิสอะเราอยากเห็นเหมือนกันว่าถ้าเราโดนเอเลี่ยนบุกอะโลกมันจะวุ่นวายโกลาหลและเป็นแบบไหน
อืม ใช่ใช่
ซึ่งช่วงนั้นก็ถ่ายทอดออกมาได้น่าสนใจอืม
อืมแล้วก็เหมือนเขาเปลี่ยนเอเลี่ยนอะสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่เหมือนสิ่งที่ไม่รู้ที่มาคุกคามอเมริกาแบบเดียวกับในบันบันเพราะตอนนั้นก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น
อ่าก็จะโดนใช่ไหม มองไม่เห็นแล้วว่าจะโดน
อ่ะประมาณนั้นเลย
และแล้วก็ถึงปี สองพันยี่สิบห้า
อ่ะ
เปลี่ยน step เหมือนกันเปลี่ยนสไตล์
เปลี่ยน step เหมือนกัน
คราวนี้ใช้วิธีการเล่าแบบ Screen Live
อืม
จะเป็นหน้าจอนะ และก็เล่นเรื่องของ privacy ซะส่วนใหญ่
อ่า privacy security
อ่า
การแบบสอดส่องของรัฐบาล
ใช่ ซึ่งทำออกมาได้เยี่ยมมาก คือต้องบอกว่าภาคเนี้ยเขาเล่นเกี่ยวกับประเด็นว่า เอ้ย คนเราเนี่ย เออ เวลาถ้าต้องโดนดักจับข้อมูลหรือโดนรัฐบาลเนี่ยสอดส่องเนี่ย มันแค่ไหนถึงมาก แค่ไหนถึงน้อย อย่างไหนถึงจะปลอดภัย อย่างไหนถึงเรียกว่ามากเกินไป นะ ดูน่าสนใจใช่ไหม แต่มันไม่ได้เล่นประเด็นนี้เหี้ยมันไปเลอะเทอะหลุดไปไหนก็ไม่รู้
มากเกินไปก็คือรัฐบาลต้องการจะส่องสินค้าในตะกร้าอเมซอนของคุณ
Amazon เป็นหลัก เฮ้ย คุณไม่กดสั่งของผ่าน Amazon ล่ะ Prime Air Prime Air เดี๋ยวรอชมได้เลยครับเสาร์อาทิตย์นี้
อืม
อันนี้คือขายของเลย บอกเลยว่าคลิปนี้เดือดมาก
ใช่
เพราะว่าบอกเลยว่าผมเรียนตรงมาทางด้านสายนี้
อืม
เรื่อง privacy เรื่อง security ทางด้าน ไอ ที เนี่ย
บอลแกจัดเต็มซับเทคนิคเยอะมากแต่มัน
เออ ซัด ซัดซับแหลกเลยซัดแหลกแน่นอน ยังไงก็อย่ารอลืมรับชมนะครับ
อืม
อ่ะวันนี้ก็สบายๆประมาณนี้คุณต้นประมาณนี้ประมาณนี้
นะ
ทิ้งท้ายนิดนึง คุณต้นคิดว่าดัดแปลงประมาณไหนสำหรับคุณต้นถึงเรียกว่าพอดี
สำหรับผมอะผมชอบแบบ The Lord Harry Potter ก็คือหยิบ แกนหลักหยิบหัวใจของมันมาแล้วก็ตัวละครมาด้วยก็โอเคแล้วก็แบบปรับเปลี่ยนนิดหน่อยให้มันเข้ากับความบริบทภาพยนตร์
อืม แล้วแบบไหนที่เรียกว่าเกินไป
แล้วก็เบิร์ดในเวอร์ชันเนี้ยผมว่าเกินไปก็คือมันคล้ายๆกันอะแต่ว่าทำทุกอย่างเละเทะไปหมดไม่สนใจรอไม่ไม่เอาหัวใจมาด้วยอะ
ไม่ให้ไม่ให้เกียรติเขาเรียกว่าไม่ให้เกียรติตัวละครเลย
อืมไม่ให้เกียรติตัวละคร
ไม่ให้เกียรติคนทำ
อ่าไม่ให้เกียรติแบบเรื่องราวที่เขาปูเอาไว้อะไรเงี้ยธีมหลักอะไรเงี้ย
อืม เออพี่ก็มองว่าสำหรับพี่พี่มองว่าดัดแปลงประมาณพอดีเนี่ยก็คือ เห็นใจคนทำหนังอยู่เหมือนกัน
อืม
ว่าบางทีเนี่ยทำให้มันสนุกในสองชั่วโมงอ่ะ
อ่ะ
มันยาก
ใช่ใช่
เออบางทีนังนิยายหรือการ์ตูนเนี่ยมันใช้เวลาปูมีโอ้โหอีเวนต์มากมาย ป่าที่แบบคนมันจะเริ่มรักตัวละครนี้กว่าจะเริ่มเข้าใจตัวละครนี้
อ่ะ
แต่บางทีมันต้องเลือกหยิบเลือกต้องตัดเลือกต้องอะไรมากมาย
ใช่ใช่ คือถ้าจะทำแบบนั้นนะเอามาแค่ชื่อแล้วก็สร้างตัวละครใหม่ไปเลยดีกว่า
อืมอืมเข้าใจเข้าใจมันก็เลยลำบากเหมือนกันมันก็เลยลำบากเหมือนกันยกเว้นไอ้แบทแมนนะที่กูไม่เข้าใจแม่งแม้แต่น้อยเลยแม่งทำแบทแมนกูเยี่ยมเลยแต่นั่นแหละ
อืม อืม
ผมก็คิดว่ายังไงก็ต้องเข้าใจเหมือนนึกเขาเรียกว่าเห็นใจทุกฝ่ายเห็นใจทุกฝ่ายเห็นใจทั้งแฟนๆที่ไม่ไหวกับมันแล้ว
อ่ะ อ่ะ
อย่าง The Batman เป็นต้น
ใช่ของผมก็จะมีนี่ไง
หรือว่า เห็นใจที่คนทำหนัง
ชื่อ อืม
เหมือนกันที่ว่าบางทีมันก็ต้องเลือกบางทีมันก็จำเป็น
อ่ะ ต้องต้องเล่าในมุมของหนังอะไรอย่างงี้
เออใช่ก็ซึ่งยากมากๆก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้มีความคิดเห็นยังไงก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย
อืม อ่าต้องขอขอบคุณทรายแมวเต้าหู้ Tinkerbell ควบคุมและดูดซับกลิ่นได้อย่างดีเยี่ยม จับตัวเป็นก้อนเร็วก้อนแน่นไม่แตกง่ายไร้ฝุ่นละอองฝุ่นฟุ้งไม่ติดอุ้งเท้าสามารถเทลงชักโครกได้ ไม่ทำให้ท่ออุดตันเพราะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแถมมีให้เลือกมาตรการถึงหกกลิ่นครับ
ครับยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะจะ หนึ่งแสน ซับแล้วเดี๋ยวมาเจอกิจกรรมอะไรยังไงค่อยว่ากันไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ